หลังพาแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดพ่ายนิวคาสเซิลแบบหมดรูป 4-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกส ยืนยันว่าจะไม่ใส่ใจกับเสียงวิจารณ์ พร้อมประกาศชัดว่าจะขอโฟกัสไปที่เกมสำคัญกลางสัปดาห์ ที่ต้องเปิดบ้านรับมือโอลิมปิกลียงในศึกยูฟ่ายูโรป้าลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย หลังจากเกมแรกครับเสมอกันมา 2-2 เกมนี้ถือเป็นจุดชี้ชะตาสำคัญของทีมปีศาจแดงที่กำลังเผชิญกับความกดดันรอบด้าน ทั้งฟอร์มในลีกและกระแสจากแฟนบอล ความพ่ายแพ้ต่อสาลิกาดงครับทำให้แมนยูไนเต็ดไม่ชนะใครมาแล้ว 4 เกมติดต่อกันในทุกรายการ และเสียไปถึง 11 ประตูในช่วงเวลาดังกล่าวทำให้ตำแหน่งของอโมริมครับเริ่มถูกตั้งคำถามจากสื่อและแฟนบอลจำนวนมาก อย่างไรก็ตามเจ้าตัวก็ยังยืนยันหนักแน่นว่าจะไม่สนเสียงวิจารณ์และขอโฟกัสเฉพาะเกมสำคัญที่กำลังจะมาถึง เราแพ้เพราะความผิดหวังของตัวเอง นิวคาสเซิลเก็บบอลจังหวะ 2 ได้ดี และลงโทษเราในทุกโอกาส เราทำให้การชนะเป็นเรื่องยาก และยิ่งช่วยเหลือคู่แข่งด้วยความผิดพลาดของตัวเอง มันก็ยิ่งยากขึ้นไปอีก อโมริมยังยอมรับเขาว่าไม่สามารถระบุได้ชัดเจนว่าปัญหาใหญ่ที่สุดนั้นคืออะไร แต่ย้ำว่าต้องไม่มีข้อผิดพลาดแบบเดิมในนัดที่จะเจอกับลียง เมื่อถูกถามถึงกระแสโจมตีที่ถาโถมเข้ามาครับหลังทำผลงานย่ำแย่ อโมริมก็ตอบว่าผมเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงวิจารณ์ แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมแคร์ ไม่มีอะไรแย่ไปกว่าการแพ้ และผมก็ไม่ต้องการปกป้องตัวเอง ถ้าคุณดูอันดับในตารางทุกอย่างมันก็พูดได้ชัดเจนแล้ว วันพฤหัสบดีนี้สำคัญมากสำหรับเรา มันคือโอกาสที่เราเหลืออยู่ในฤดูกาลนี้ และเราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อผ่านเข้ารอบ ยูโรป้าลีกครับคือเส้นทางสำคัญของแมนยูในการคว้าตั๋วกลับสู่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า โดยหากสามารถคว้าแชมป์ยูโรป้าลีกได้ก็จะได้สิทธิ์แบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องพึ่งอันดับในลีกครับ แน่นอนว่าเกมกับลียงสำคัญมาก เราต้องผ่านเข้ารอบเพื่อรักษาโอกาสไปแชมเปี้ยนส์ลีก ผมเชื่อว่าเราจะลุกขึ้นมาให้ได้เหมือนที่เคยทำ และพฤหัสบดีนี้เราต้องการแรงสนับสนุนจากแฟนบอล แฟนบอลแมนยูจำนวนมากเริ่มแสดงความไม่พอใจกับผลงานที่ตกลงอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะแนวรับที่เสียประตูง่ายและเกมรุกที่ขาดประสิทธิภาพ ขณะเดียวกันครับ อโมริมก็ถูกวิจารณ์ในเรื่องของการจัดตัวและการเปลี่ยนแผนที่ดูไม่ชัดเจน แม้เจ้าตัวจะยืนยันว่าไม่หวั่นไหว แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับว่าเกมกับลียงนั้นจะกลายเป็นจุดเปลี่ยน ทั้งในแง่ของฤดูกาลและตำแหน่งของเขาในอนาคต สถานการณ์ของแมนยูในตอนนี้ครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟอร์มตกอย่างต่อเนื่องไม่ชนะใครใน 4 เกมหลังสุด และอยู่นอกโควต้าท็อป 4 ครับ ในขณะที่ยูโรป้าลีกครับอยู่ในรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยเกมนัดแรกเสมอกับลียงมา 2-2 ครับ ส่วนนัด 2 จะกลับมาเตะกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ด